ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลด่านช้างครับ เรียน
สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องผีเสื้อฟิล์มนะครับตอนนี้มังกรบี้อยู่
ว่าลอยกระทง เริ่มเร็วนิดนึง
ว่าการอำเภอด่านช้างนะครับ
เด็กน้อยของเราเรา
ลำดับแรกเลยเราจะให้
ที่นี่มี
นะครับผู้เข้าประกวด
งานวันลอยกระทงนะครับ
ได้นะครับ
พอดีผมก็
จากนั้นก็จะเดินโชว์ตัวต่อ
<coughs> ถามคนในหมู่บ้าน
ว่าพอ
ก็เลยได้มาที่นี่นะครับ
ยืนตรงนี้ เราก็แนะนำตัว
แนะนำตัว
นะครับพอแนะนำตัวเสร็จปุ๊บนะครับครบ9คน
9 คน
กลับไป
โอ้คนเยอะนะครับ
แล้วก็ลงเวที
ครับผม
นะครับ แล้วก็เช่นเดียวกันนะครับทางด้านนี้ วันนี้เรามีรางวัลนะสำหรับผู้ชนะการประกวดนะครับหนูน้อยการประกวดรู้ไหม
ขวัญใจมหาชน
ขวัญใจมหาชนนะครับ
เราจะวัดจาก
โอ้สุดยอดทุกคนนะฮะ
จากดอกไม้ข้างๆนะครับ
ในราคา
ในราคาช่อละ100 บาท100 บาทคูณ10 คะแนน แล้วก็มีช่อเดียวแบบเดียวก็คือ10เท่าไหร่นะ50 บาท
ต้องบอกนะครับว่าที่วัดสาเตยเนี่ย
5 ดอก 100 ราคา
สู้ไม่ได้เลยนะครับที่นี่อยู่ว่าการอำเภอนะฮะ
150 เมื่อกี้ไปอยู่ที่โต๊ะแล้วก็บอกผมว่า
คนเยอะมาก นะฮะ
20 บาทนั้น1 คะแนน
เราจะให้ช่วงไหนดีอาจารย์
ไม่ใช่เดี๋ยวพอมาปุ๊บยังให้ได้เลย
ยืนปุ๊บ
เดี๋ยวยังไงครับแมงกะบี้ก็จะ
มี3 รอบให้ได้ 3 รอบเลยนะครับในรอบที่1
ได้
พา FC นะครับ
ตัว
กับคน
มาดูบรรยากาศในคลิปก่อน
ยังไม่แสดงความสามารถ
นะครับเดี๋ยวยังไงใน
ต้อง ก่อนไปไหม
พอเราประกาศผลผู้ที่ผ่านเข้า
ไลฟ์หน้านะครับ ก็จะมาไลฟ์ให้ FC ได้เห็นบรรยากาศกันเนาะนะครับ
ผมขออนุญาตไหว้ลูกศิษย์ผมก่อนสวัสดีครับ
สุดยอดทุกคนนะครับ
อันนี้ลูกศิษย์ผมอายุ84 ปี
คนเยอะนะ
ลูกศิษย์
กว้างมากๆเลยแหละนะครับ
อายุ
อ๋อ ผมเข้าใจผิด
นี่ครับ
ลูกศิษย์เดี๋ยววันไม่รู้มาเชียร์เพื่อนเพื่อนแสดงด้วย นะครับแสดงอะไรเดี๋ยว
เดี๋ยวไว้ก่อน
ก่อน นะ
นะครับ
ต่อกันเมื่อกี้นี้นะครับหลังจากเดินปุ๊บเนี่ยนะครับมายืนเนี่ย
โซนนี้ไม่มีไฟนะ
จะให้ช่อดอกไม้บอกไว้อะไรเสร็จ
ไฟมีไม่ทุกร้านนะครับ
กรรมการก็จะเก็บไปแล้วก็ไปลงคะแนนถูกไหมนะครับลักษณะนี้
จะพอหรือเปล่าไม่น่าพอ โอ้
อ๋อมี
มีเยอะ
เอาละคืนนี้ผมได้ที่เที่ยวแล้ว
อ๋อ
ผมอยู่ที่อำเภอ
ด้านหลัง
ด่านช้างนะครับ
นะครับพอผ่านเสร็จปุ๊บแล้วเราก็สลับมาที่
เดี๋ยวนะ หน องย่าไซกับด่านช้างคงจะติดกัน นะครับ
ของโรงเรียนอนุบาลเทศบาลด่านช้าง
<coughs>
อ๋อเป็นการแสดงขั้นเวลา
ครับ
โห
เป็นการแสดง
ใหญ่มากทุกคนข้างในอ่ะ
นี่แหละครับสาระที่เราจะต้องเร่งเวลา
ตรงนี้ก็มีโต๊ะนะครับที่
เด็กงอแงได้
เขามานั่งกินกันนะครับ
ใช่ครับ
นะครับแล้วหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเราก็จะขึ้นในรอบที่2
ครับผม
รอบที่2นี้เป็นการแสดงความสามารถของเด็กๆนะครับ9คนนั้นมีความสามารถอะไร
ครับ ต้องโชว์เลย
กระซิบบอกนิดนึงนะว่าเขามีฝาแฝดมาด้วย
ว่า แล้วจะตัดสินยังไงทีนี้
เอาฝาแฝดก็ตัดสินไม่ยากนี่ฝาแฝดคนไหนผิดมาก
มาก
น้อยลงไปก็คะแนนลงไปนะครับ
โอ้นะครับสระตรงนี้นั่นแหละที่เขาจะลอยกระทงกันนะทุกคนนะครับ
ครับ
โอ้อย่างสวยงามนะครับ
ซึ่งในการ ประกวดในวันนี้ครับอาจารย์มีคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทั้ง 5 ท่านด้วยกัน
ครับ
นะครับตอนนี้
ตอนนี้ อีกสองท่านไปลอยกระทงอยู่ ช่วยดูหน่อยนะครับ
อย่าว่าแต่ผู้เข้าประกวดเราแต่งสวยเลยครับเราลองเหลือบไปมองทางด้านกรรมการโอ้โหพี่โจ๊ก
โอ้โหอย่างสวยอย่างสวยทุกคน
เอาเดี๋ยว จะแนะนำกรรมการก่อนเลยนะ
อ๋อแนะนำก่อน ครับผม
กรรมการท่านแรกนะครับนางสาววิจิตรากาหลงนะครับคุณครูชมพู่ครับ
นี่ครับ อย่างสวยงาม
อยู่ไหนครับขอ
คุณ
นะครับ
เสียงปรบมือหน่อยนะครับ
เอ เพราะว่าแต่งแล้วจำไม่ได้ครับท่านที่สองครับคุณครูกิติยาพรเหมกุลท่านคุณครู
นางสาว โอ้
ผมอ่านคุณครู
ไปเรียกคุณครูเขาก็ไม่รู้นะ
ต้องเป็น
ตะเกียง
ต้อง
นางสาว
ด้วยนะครับ
นางสาวครับนางสาวกิติยาพรเหมกุล
กับคุณครูฟิว
ครูฟิวนะครับอยู่ในครับนานนะครับคนสวย
กระทง
อันนี้เราแนะนำตอนจบเลยก็ได้
แล้วก็
ชงวันลอย
ครับ
ไม่
กระทง
ได้
นะครับ
ท่านที่สามนะครับนางสาวนันทพงษ์พันธ์ผลวาลี
นาย
นางดูนี่เลยเขาแต่งมาสวยขนาดนี้นะครับ
โอ้
ไม่ได้นะ
ไปพูดความสามารถมาก
สวยงามนะทุกคน
โอ้โหเก่งมากนะครับโด่งดังไปทั่วประเทศจนถึงญี่ปุ่นเนี่ย
คุณโจ๊ก ก็ทำไมอ่ะ
เอ้าญี่ปุ่นเขามาถ่ายทำรายการนั่นนะ ไอ้บินพันมือนั่นแหละโอ้
รายการอะไร อ๋อ
เสร็จแล้วนั่งโอ้ไปแล้วไปถ่ายทำปุ๊บไปนั่งรอแม่งครึ่งวัน
ทำไม
ถ่าย5 นาที
มันเป็นการถ่ายทำ
ประชาสัมพันธ์
ครับท่านต่อไปครับอาจารย์ครับ
ท่านต่อไปท่านรองสำราญวิเชียรรัตน์นะครับตอนนี้อยู่รอบๆสระนู้นนะฮะ
กระทงเยอะเลยทุกคน
ไอ้ไป
เมื่อกี้มาตั้งแต่หัวค่ำแล้วนะครับอดีตรองผู้อำนวยการโรงเรียน
อ๋อมาแล้ว ครับ
อ๋ออย่างเพลินเลยทุกคน
บรรหารแจ่มใสวิทยาสารปัจจุบันนี้ก็เป็นครูจิตอาสาโรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลด่านช้าง
โรงเรียน ครับผมท่านสุดท้ายครับ
ท่านสุดท้ายท่านผอ.จันอุไรนิ่มเป๋านะครับอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนบอกใหม่วิทยาก็เป็นครูจิตอาสาด้วยกันเดี๋ยวก็คงมาแล้วนะครับ
ครับผมตอนนี้กำลังไปเก็บข้อมูลอยู่ด้านหลังนะครับ
ไม่ให้เสียเวลา
ตรงนี้เหมาะมากๆเลยครับที่อำเภอด่านช้างอ่ะ
ครับตอนนี้เริ่ม เพราะว่ามันขึ้นยาก
สวยนะครับ
ครับ
ตามลำดับหมายเลข
คนเยอะมากครับที่งานนะฮะ
ก็เดี๋ยวขออนุญาตก่อนนะชุมชนเขาบอกมา
อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศ
ก็ขอขอบคุณนะครับผู้สนับสนุน
ก่อนนะครับทุกคนนะครับเดี๋ยว
นะครับในการจัดงานของชุมชนในครั้งนี้
ครับผม
ช่วงหน้าจะมา
ทั้งชุมชนและก็เทศบาลร่วมกันนะครับ
ไลฟ์สดนะครับให้ FC ได้รับชมภาพบรรยากาศกันอีกทีหนึ่ง
บริษัทไทยอโนเบลี่จำกัดมหาชนนะครับ
นะครับ
บริษัทปอสร้างสรรค์เอนจิเนียริ่ง
นี่ก็เก็บภาพบรรยากาศก่อน
จำกัดนะครับ บริษัท PJC เคมีจำกัดตราพระอาทิตย์และก็ท่านสุดท้ายลุงมหาชะอ้อนภูลเพิ่ม
โอ้จุด
นะครับ ที่ท่านเห็นลุงมหาชะอ้อนคงรู้จักกันดีนะครับที่
สามารถลอยได้ทั่วๆเลยทุกคนนะครับนี่กระทง
ท่านจะช่วยในเรื่องของพิธีสงฆ์งานมงคลงานอวมงคลอะไรต่างๆนะครับ
นะครับ
เอาละครับครูนิรุต
ครับผมครูปริยาครับ
น้องๆนะฮะ
ครับผม
ตอนนี้ผู้เข้าประกวดเราต้องรีบเดินนะครับ ตอนนี้เริ่มดึงสบายกันเล่นแล้ว ครับ ครับ เราจะเริ่มจากหมายเลขหนึ่งก่อนนะครับ เดี๋ยวทุกคนจับ พอบางครั้งลืม หมายเลข 1ครับ เด็กหญิงจรินพร ตัวหารนะครับ อายุ 5 ปีน้องเพชรแพร
นี่ตะเกียง
ขอซาวมาเลยครับ
ขอตามมาเลย
โอ้
ดนตรี
ครับ
นะครับ คนมารอบๆคนทยอยมากันเต็มเลยทุกคนนะครับ ที่ด่านช้างนะครับ
สาวครับสาวดนตรีขอเชิญหน่อยนะครับ
สุดยอดมากเลย โอ้แต่งชุดไทยซะด้วยนะครับ
เราจะเดินตามที่เราซ้อมไว้นะครับ
หืม อ๋อเหรอ กระทงสวยมากเลย
โอ้กองเชียร์ด้านหน้านะครับลุ้นเหลือเกิน
ข้างหน้าก็จะมีงานนะครับทุกคนนะ
เราปล่อยให้เขาเดินก่อนดีกว่าฮะอาจารย์ เดี๋ยวให้
สวยงาม
โอ้โห
สาวหยุดนิดนึง ให้แนะนำตัวเองค่ะ
ครับ
โอ้กระทงมีขายเยอะมากนะครับ คึกคักมากเลยครับกระทงนะฮะ
โอ้ แค่แนะนำชื่อไม่ยกก็เพียบแล้ว มีต่ออีกฮะยัง
โอ้ นะครับ
เดี๋ยวเขามีต่ออีก
ราคาก็ไม่แพงนะฮะ
ขอโทษด้วยนะครับมันเป็นรายการสดนะครับประชาทุกคน
โอ้โหราคาถูกใจนะ20 บาทนะครับผม โอ้แน่นอนครับ20 บาทก็แน่นอนยังลอยได้นะฮะ
ส่งเข้าประกวด
20 บาทนะทุกคน เออ คง20 บาท <coughs> แบบเป็นขนมก็มีนะครับ โอ้ มีหลากหลายเนาะ หลากหลายมาก เฮ้ยดำดงนี่ว่ะ
ให้ไปเลยเอา
<laughs> ดำดงนี้เท่าไหร่ครับ
มา
เอารอบนี้ไปเลย
ช่อมาเลยรับเลย
50 เนาะ โอเคอันนี้ขนมปังไหม
ตรงนี้
ขนมหรืออะไรครับ
เขาจบสัญญาณ
ไม่มันทำจากอะไรครับ ทำจากขนมเหรอ
มอบเลย
อ๋อ
ถ่ายสวยนะครับ
โอเคโอ้ย
สองรอบนะครับ
คนทำก็เก่งเนาะ
ตามไปสองรอบด้วยนะ
นี่ครับทุกคน
อ๋อ
เออ
ไม่ต้องห่วงความปลอดภัยนะครับเรามีทีมงานรักษาความปลอดภัย
น่ารักดีน่ารักดี ครับ
เราจะกอดรัดผู้เข้าประกวดอย่างดี
คลิปรีวิว
ถล่ม
โอเคเลย
เดินกลับครับดนตรีมา
หมดหรือยังครับหมดแล้วเหรอ
อ๋อเป็นรูปตุ๊กตาเนาะ อืม
ดนตรีพอฟังแล้วผมก็เข้าใจแล้ว
สวยสวยสวย นะครับ
ยืนครับยืน
ทุกคนนะครับถ้าใครอยู่ด่านช้างนะครับมาอุดหนุนหน่อยเร็ว
คนที่สองครับ
นะครับ
เด็กหญิงทิติกาขุนทอง
ผมเองก็ได้มีโอกาสได้มานะครับ
อายุ6 ปี 1 เดือนครับน้องโฟกแดน
โอ้ เยอะแยะครับตอนนี้กระทงแบบขายคึกคักเลยนะครับ <coughs> เสียงผมก็ไม่ค่อยมีแล้วนะฮะแหบๆนะฮะ
ประธานโทษครับประธานโทษ ผมผิดเองผมไม่ใช่เมียนี้
โอ้สวย
เด็กหญิง นัทออนลีประเสริฐนะครับน้อง
โอ้ยังเดินไม่หมดทุกร้านนะครับเนี่ย อืม เนี่ย โอ้ มาไอเราก็บังเอิญซะด้วยนะครับ ผมข้ามมาอีกอำเภอหนึ่งนะทุกคนนะเรามาอยู่ด่านช้างเลยนะ
5 ปี7
ครับ
วัน
แสดงว่าที่พักผมเนี่ย อยู่อำเภอด่านช้างนะ ไม่น่าจะใช่ หนองหญ้าไซนะ เพราะว่ามันก็ไกลพอสมควรนะ
ฟังน้องแนะนำตัวนะครับ
เพราะว่าจากวัดสาเตยมา ที่พักผมเนี่ย15 กิโลนะฮะ ไกลพอสมควร ก็แสดงว่าข้ามมาอีกอำเภอหนึ่งแล้ว ไม่เป็นไรครับ คืนนี้เราจะมาเที่ยวลอยกระทงด้วยกันนะครับทุกคน นะครับ โอ้คึกคักคึกคักนะฮะ <coughs> โอ้คนก็เริ่มมาเยอะแล้วทุกคน
มอบเลยนะครับเชิญเลยนะครับของเรานะครับ
เดี๋ยวผมมอบรางวัลกันเลย
มอบเลยครับ
คึกคักเหลือเกินนะฮะ
ตรงนี้ถูกเปล่า ที่9นะ ผมมาดูนี่เดี๋ยวขอที่ถูกต้องนะที่หนึ่งที่ได้เช็ค
บนเวทีน่าจะเป็นการประกวดแน่นอนนะครับ โอ้เราไปข้างนอกดีกว่านะครับ
นะครับ ซาวมา
อันนี้ผมยังเดินไม่ทั่วนะครับ เพราะว่างานมันกว้างนะ เดี๋ยวเราลองจะเดินไปข้างหน้านะครับ งานกว้างมากๆเลยอ่ะ
ลำดับที่3ครับ
โอ้โห ตรงนู้น มีครับ มีเสียงเพลงนะครับ เดี๋ยวหลบก่อนนะครับผม อ่ะ โอเคครับ เราหนีเสียงเพลงก่อนนะครับ มันเป็นเพลงลิขสิทธิ์นะครับ เราอยู่ห่างไว้นะครับ เดี๋ยวจะได้ไม่โดน โอ้ ตลาดแบบว่ามีหลายจุดมากๆเลยนะครับ เยอะแยะไปหมดเลยทุกคน มีอย่างเดียวครับ มีเงินก็มาซื้ออะไรกินได้หมดครับ
นะครับ มี FC ไหมครับมาเลยนะ มอบได้เลยนะครับ
โอ้คนเยอะมากๆนะครับทุกคนของกินก็น่ากินมากๆเลย โอ้ เดี๋ยวไลฟ์หน้าเจอกันนะทุกคนเนาะ
ครับ
คลิปนี้ก็เป็นบรรยากาศที่
เรามาถึงคนที่ 4 แล้วนะครับ
ผมพามาดูบรรยากาศงานก่อน
น้อง การหุงทอง
มาแล้วเดี๋ยวจะได้อัดสวัสดีค่ะ
เนี่ย
ด่านช้าง คืนวันเพ็ญเย็นฉ่ำจิต ล้วนเพลง ประเพณีดีหนักหนา ลอยกระทง ไหว้สาเจ้าคงคา มาเถิดมาร่วมสืบสานลอยกระทง สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงทิติการขุนทอง ชื่อเล่นชื่อว่าน้องโปเกตค่ะ อายุ 6 ขวบ ศึกษาอยู่โรงเรียน
มัวแต่ไปขายไข่
ครับ
พาราพาโชค
คืนนี้ก็คืองานลอยกระทงที่อำเภอด่านช้างนะครับ
หมดหรือยังครับน้องโปเกส
ดนตรี
แต่
โอเค
มาเลยครับ
ก็มี
ครับ
ไลน์หน้าก็จะ
ครับสำหรับลำดับ
มาไลฟ์ให้ FC ได้รับชมกัน
ต่อไปครับลำดับที่ 5 ครับ
ก็สำหรับไลน์นี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ดนตรีมาเลยครับ